สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อยู่บ้าน มากินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> สิเดินไปเบิ่งเด้อผู้สาวขยันเนี่ย ยายก็นั่งกระนีบหมากเฝ้าลูกสาว ทางที่ อันนี้ยายใหญ่เนาะ โอ้ แดดมื้อนี้สดใส ลองไปเบิ่ง นี่คือขยันแท้ตั้งแต่เช้านี่แหม <laughs> เมื่อกี้เอิ้นหายาย ยายทางเทิงเฮ็ดงานบ่หยุดบ่อยู่ อันยายทางล่างว่า หลานน้อยหลับแล้ว สิคั่วกบให้กินพะนะ โอ้ย ท้องยังบ่ยุบเลย <laughs> มา ตามหาผู้เฒ่าบ้านนี่เด้ สิหาเจอบ่ คือขยันแท้
ขยันย้อนปากย้อนท้องตัวเนาะ
โอ้โห แล้วกินเบิดบ่ล่ะ อันเฮ็ดเนี่ย <laughs> เช้านี้เผลอมาแป๊บเดียวเบิ่ง ได้หญ้าจนว่า
อ้าว บ่ได้คนเฮ็ดได้ปลูกได้นะ
โอ้โห
ไปแล้วผัก แล้วทีนี้ขุดหลุมก็ปลูกแล้วเลย
รื้อป่าข้าวโพดแล้วเด้อ
มันต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อน มันบ่ทันหญ้าแล้วลูก
อันนี้ยอดหยังเนี่ย
ข้าวโพดเหลืออยู่นะ
ยอดละติ
อันขุดหลุมแล้ว แล้วพัวบางพัว ไปเบิ่งเด้ บอกพอใจบ่น่ะ บักขนุนน่ะ แม่ก็ว่า
เอาขนุนมาปลูกแล้วติ
โอ้ย เรียบร้อยเลย
โว้ย คักสะออนนำ
ไปเบิ่งเด้ ขนุนน่ะ มันไกลห่างปานใดเจ้าของอ่ะ
ยังว่า
แม่ว่ากะ
เผลอมาตั้งแต่เช้าขึ้นมาหาข้าวโพดสิได้ สับหญ้าเป็นเครื่องไฮ่แล้ว <laughs> เออ ก็อยู่ริมพอดี
<laughs>
มา อีซอยขุดหลุม อีซอยขุดหลุมบ่
โอ้ย บ่ถืกหัวใจ
อันบ่ถืกหัวใจพะนะ เฮ็ดเองแล้วทีนี้ก็อีไปลมเองเด้ทีเนี้ย อันเอิ้นยายหายายเมื่อกี้ ยาย ยาย อันนั้นเนียนบอกว่า เอาหลานหลับแล้ว เดี๋ยวสิผัดไปให้กินพะนะ
<laughs>
ยังว่า ยังเฝ้าเฮีย
ต้องไปได้ละ ค่อยบ่ยาก ค่อยบ่ยาก ค่อยยัง
ยังเฝ้าเฮีย ยังบ่หิว ท้องยังบ่ยุบวะ เบยเบิ่ง ตั้งแต่เช้า
มาซ้ำ มาเช้านี่เฝ้าไปให้ลูกกิน
ได้หญ้าให้แปน
น่ะ อันแม่ก็เอาไปถมไว้ บ่ต้องไปเฮ็ดซื่อๆดู
เอาขี้หญ้าไปกองไว้ใต้ต้นมะนาว ป๊อด ยังว่ายิ่งเฒ่ายิ่งขยัน
ขยันไปจั่งซี้น่ะลูกเอ้ย ก็เฮ็ดไปจั่งซี้น่ะ
ว่า มันฮ้อนแล้วเด้ยาย อากาศฮ้อนแล้วเด้เนี่ย
ลงบ่ได้นะลูก
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวนี้วางปุ้ย
โอ้โห
เอาไว้กินไป
แม่นบ่เนี่ย บ่ได้ อันลูกบ่ได้ใส่ให้เฮ็ดเด้อ พี่น้องอย่าว่าสู่
โอ้ย บ่ได้ใส่จักอย่าง ลูกก็บ่เอาจักอย่าง ซื้อแต่ตลาดให้กิน
เอาแม่นบ่ เอาบ่ได้อยู่นำเด้เนาะ เออ ลูกสาวลูกเขยเพิ่นก็เฮ็ดปลูกผักขาย เพิ่นก็บ่ได้ปลูกผักกินเด้อ <laughs> ยังว่า
ฉันบ่ค่อยถนัด
แม่นบ่ โอ้ มาค่อยซอยขุด
ขุดเอง
เดี๋ยวยอด เดี๋ยวยอดตาม
เออ ขุด
ยอดจากเม็ด
บ่ได้ออกโพดีดาน
โพลีดานอีกกับผสมยา
บ่ได้บ่ได้
คิดถึงสมัยก่อนนะคะพี่น้องคะ
บ่ เคย บ่เคยแล้วมันยังสั้น
เดี๋ยวเมาโพลีดานเตี่ย เมื่อก่อนก็ใส่อยู่ดีล่ะใส่ถุงมือเนาะ
บ่ใส่ถุงมือ
เบิ่งเด้อผู้สาววัย70ขยันขนาดเลย เอ้ยก็ยังนะ
มีแม่แบบนี้มันเดือบ่ดีที่สุด
ยันนกว่าเป็นหยังดีแข็งแรง
โอ้ยเขาก็รู้กำลังเขาเนาะ
ชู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 
ก็รู้กำลังเขาขอ
อันละปีนึงนี่ขุดคุ้ยหลังสวนบ้านลูกสาวนี่ปลูกจากรอบเนี้ย
สาม
ตามรอบวนไป
วนไป
อันแล้วคือบ่ได้ขายใหญ่
บอ ของค่อยบ่ได้ขายจ้า อย่าง
อันลงทุนตลอดนี่คือบ่ได้ขายได้ละ
จ้างมันลูกเอาบ่เคยมี
เอ้ยคักหลายเฮ็ดมังนาวล่น มังนาวล่นมังนาวล่นมานี่
นี่ใครที่มาตกบักพริกดิอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เนี่ยเวลาตัวไปแล้วอ่ะ
ก็สิเฮ็ดบดมือบดเวนอย่างสิอันนั้นบอกกับยายเป็นคน
บ่ นี่อีแรงให้มาแล้วเสือโอ้ยป่านนี้ไปบ้านแล้ว
เมื่อแรงก็นอนอึดอึด
ก็ธรรมดาได้แล้วลูกเอ้ยเท่าแล้ว
เมื่อยอะ
ยาอย่างก็พอทุเลาเนี่ยเพราะว่า เจ็บปวดนะ
อันนี้เวลาโทรมาเนาะเวลายายจ๋าโทรมานะแกก็จะบอกว่าโอ้ยได้หญ้าอยู่บนไฮมาลื้อนั่นลื้อนี่วนอยู่เนี่ยก็วนปู้ป้ายอันนี้คาดก็ไปทางง้นนะคะ
บ่ได้ขายบ่ถามมึงดิ
ก็ยังถามอยู่นี่คือขยันแท้ได้ตังคืนบ่ลงแต่ทุนเนี่ย อันลูกชายไปล่างได้ยินแล้วสร้างนั่นสร้างนี่มาให้ลูกชายก็ให้อ้าวบ่ฟางก็ต้องซื้อมาให้
ไม่แต่ซื้อให้เด้บ่ซื้อให้กลับมาผิดใจเด้
แต่ก็ซื้อให้ก็คือเก้านี่ค่อยก็ให้นะยายจ๋าก็ให้นะฮะ แต่ก็ซื้อให้คือเก้า
บ่ซื้อให้บ่ได้โธ
อาละวาดอีก
่สวยเนาะ สู่ปันโทบ่กินเนาะกูปลูกให้ไปกิน
แต่ว่าปลูกไว้แล้วก็ลูกหลานกินเนาะ
กลับมาเอา
เอาบ่มาเอาที่จริง
บ่มาเอากระทรง
อ้าวที่จริงนี่บ่ต้องมาเอาแม่เพิ่นสิได้บ่ต้องเฮ็ดแล้วบ่มีคนกินอันนี้เฮ็ดแล้วมีคนกินเดี๋ยวเพิ่นจะขยันอ่ะแม่นบ่ เอาไหมเอาไหม
ตั้งมาเธอลูกเฮ็ดได้สุกี้ได้เฮ็ดได้จากกินเฮ็ดได้สุกี้
ยังว่าอยู่
โอ้ยแม่กูอยู่ได้กินหมดทุกอย่าง
เอาอันนี้แท้ๆเลยเนาะอันนี้แท้ๆก็อีกทีหนึ่งซะแล้ว
แม่ก็อยู่ว่าสวนจวนจ้า
ก็ แปลนลื่น
กระแป นสวนบ้านกระแปนใจยักษ์คุณน่ะบักรูปบักตายคุณน่ะ
เห็นแล้ว อีลุยทุกส่วนนะที่
บ่ได้ ว่าที่ตาย
แค่สองส่วนนี้ก็งอมแล้วเห็นไหม
เอามาปลูกเอามาปลูกไปปลูกให้แล้วหนังตายแล้วนะ
ด้านนู้น ข้าวโพดเนาะข้าวโพดที่มาต้มกินก็หมดแล้วนะคะแต่ว่า
ลูกหลาน
มาทั้งที่รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะคะอันนี้ยายจ๋าประทานได้กินเนาะกำลังออกนวด แต่สิว่าให้ลูกให้หลานกินที่อยู่นี่อ่ะเนาะ โอ้อย่างว่าสะอ่อนคักส่วนผักเพิ่นนี่น่ะเวลาลูกสาวโทรมาเขาอีมีโทรศัพท์เครื่องน้อยอยู่ถึงนี่เนาะ ก็สิว่าอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยามเมื่อยหลายๆนั่งอย่าคุยแม่เมื่อยเดี๋ยว
แต่บ่ไปตกเบรกก็อยู่นี่แหละคันเมียมาหลายๆก็หนีแล้ว
นั่นบ่ นี่แล้วมา
หนีแล้วแล้วก็อย่างเงี้ยมีแต่อียอดปุ๋ย ไม่ใช่ล่ะ นึกสิ นี่ตัวไปแล้วก็มาเคลียร์กองหญ้าเดี๋ยวอ้อมให้เบิดเดี๋ยวเนี่ย อ้อมให้เบิดเอาเสียเศร้าเราน้อยเฮีย
เป็นคนเฮ็ดงานบ่ใช่ว่าเฮ็ดหล่อๆแหล่ๆเด้อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ห่วงเนาะสำหรับยายจ๋านะคะห่วงยาย ว่ารู้นิสัยเหมือนยายจ๋าเหมือนค่อยนี่แหละนะ เวลาเฮ็ดอย่างก็เอาเลย เอาจริงเอาจังเฮ็ดแล้วมันก็แล้วอันบ่แล้วมันก็คาราคาซังนะ <laughs>
เนี่ยเกษตรแต่ฉันบอกเกษตรรุ่นเก่าอะ
อัน นี้อันอย่างเงี้ย
ปุ๋ยลงขึ้นสิจ๊ะ
ใส่ปุ๋ยก่อน โอ้
ใส่พอประมาณใส่หลายกระเนา
บ่ใช่ว่า ปลูกตามธรรมชาติได้กินก็กินบ่ได้กินก็บ่เป็นอย่างเด้เรียบร้อยเด้
กระเบิงเบิงเลยนะปริดานโรยข้างพร้อมน่ะ
มา
หันก็ปุ๋ยรองน่ะ แล้วอันนี้เสร็จแล้วดีนะ
อันนี้สองแถว แล้วก็เว้นไปปลูกทางหุ้นสามแถว แล้วล็อกกลางนี่แบ่งไว้ให้หยัง ล็อกตรงกลางเนี่ย
เอาปุ๊บแล้วก่อนนะ
อ่ะปลูกแล้วอ่ะ โอ้รถนี้ก็ปลูกหลายอยู่เด็กนะ
ว่าแนวนี้เอามาหลายเติบ
เอาไว้ให้หลานๆกินนะคะ
ก็ได้ดอกมีเงินจะไปบอกเฮ็ด บอกว่าจะเกียนบ่มีเงินผู้ใดมีเงินประมาณนะคุณนะเว้าขึ้นน่ะ
<laughs> แม่นบ่ เอามาจากไหนล่ะ
จ้า
<laughs>
โอ้ยแม่จ่าลีพวกเงินจ่าลีปล่อยให้ตายบัว
โอ้ แม่นบ่ เป็นตาปล่อย เป็นตาปล่อยให้ไปรับจ้างอยู่ขยันปะเนี่ยได้ให้ออกแหงได้
เขาบ่ให้เขาก็บ่ให้เขาไล่ออกจากสวนลูกตายก็บ่ให้เฮ็ด
ออกแหงได้ตังค์เด้เฮ้ยขยันปะเนี่ย
นี่นะมึงมาให้กูเฮ็ดกูก็เฮ็ดให้กูที่น่ะตายวะ ตายก็ไม่ต้อง
บ่ยานป้าว่าเดี๋ยวหางวนน่ะ
ตายไงก็บ่ดิเอ๊ะน้องอีมาติ
น้องอิมาติบ่แต่อยู่บ้านก็บ่หยุดเลย
สั้นแล้วเฮ็ดจังไดทีนี้ก็ยอดนี่ก็แล้วแล้วก็
ลูกสะใภ้ลูกชายลูกสาวก็แวะขึ้นมาเก็บผัก
เก็บไปให้ยายได้น่ะ
นี่กำลังเก็บกระถินกำลังเก็บกระถิน
บ่ยอดอันนั้นนะ
ยอดอะไรอย่าง
มันได้แตกนะ
ยอดอะไรอย่าง
นะก้มลงไปยัง
เดี๋ยวกำลังเก็บกระถินอยู่อ่ะยอดมาละโอเค
กันบ่เด็ดแล้วมันบ่แตก กันบ่เด็ดแล้วมันบ่แตก
อันนี้ยอดผักปังอันผักปังเป็นยางยายจ๋าบ่กิน
อย่ามันยาวเกินนะมันพอดีพอดีเด็ดให้ขาดอย่าดึงให้มันหั่น
แม่นว่า อันนี้ก็ผักปัง
วางไว้ต้องเป็นกรรมนะมัน โอ้
โอเคอันนี้ผักปังอ่อนเก็บไปให้ยายไง ไม่ใหญ่ เห็นบ่เอาไปเฮ็ดหยังยอดผักปังอะลวกกับแจ่วติ
แกงส้มหัวตรงนั้นเรา
แม่นบ่
ทำเครื่องให้เรียบร้อยใส่ให้เรียบร้อยพี่
หยอดข้าวโพดกับคุณยายนะคะ นี่ดูท่าเตะเด้อ อาชีพ
ติดเลี้ยงลูกอะไรข้าวโพดนี่แหละ
ให้ข้าวโพดมานี่ ยายจ๋าโดนจอบสับตีนกันนะห่วงฟังนิยายอะ <laughs> ได้ย่า ห่วงก้มฟังนิยายกับน้องอะกับไอ้เจ้าขวัญอะ อุ้ยมาดูมาดู มาละ มาละงูลูกใหญ่เลยยายลูกอันเนี้ย
บ่เห็นเลยนะ
นี่ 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 โอ้ย ดูนี่เนี่ยฮะ เนาะ เอาเยาะไอ้แยะพอได้กินอยู่ ฝีมือคุณยายอะ บ่พอแล้ว <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ยายก็บ่เท่าใดดอก
มา
บ่ก็รุ่นนึงได้กินที่ฝัก
มา แต่ฝักอันเนี้ยบวบงูนี่หอม หอมเหมือนปลากระป๋องนะ หอมกลิ่นเหมือนปลากระป๋องฮะนะ มากินเพิ่น อ่ะ ไปแอบเบิ่งแตงเพิ่นดิ อันแตงหอมเพิ่นเมื่อกี้นี่เด็ดไปหา
ฟักหอม
โอ้ ฟักหอม เป็นลูกอีตอนอีแตน ว่ะ บ่เห็นละ อู้
น่ะ บักแตงอะ กะแยงของพี่สักเพีย
โอ้โห มันใหญ่งี้ยาย โอ้ ดูแตงลูกนี่ฮะ บอกไว้ให้แก เออ ไว้ให้แกจักหน่อย อีกสองมื้อ อีกมื้อหนึ่งเอาขึ้นมื้อหือ สิเอามาซ่าให้มันเหลียงจักหน่อยนะคะ ซ่าแตงแบบพัง สักหน่อยกินเนาะ ซ่าแตงเหลียง ไปเก็บแตงที่เขาทิ้งแล้วนะ มาซ่าใส่น้ำปลาร้าอีตู
ที่เขาทิ้งนะ จำได้บ่น่ะ ที่เขา
ที่เขาทิ้งก็คือ ไปเก็บในสวนเก่าเพิ่นเด้ ตามภาษา
บ่มีที่ใช่ดิ
เออ บ่มีที่ สมัยพุ้นเพิ่นได้ขายไปแล้วเพิ่นก็ทิ้ง แล้วทีนี้ก็เอามาซ่านี่ก็ขูดๆ หั่นหอม หั่นพริกสดเนาะแม่เนาะ แม่เฮ็ดให้กินเนี่ย ติดใจนะคะ รถตามมาแล้ว บุรีได้ของป้ามาบ่ที่สั่งเมื่อวาน ไปเบิ่งดิ สั่งแล้วก็ลืมเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อ รถกับข้าวมาแล้วจ้า